ครอบครัวตึ๋งหนืด คณะธารน้ำใจช่วยเหลือผู้ยากไร้ ปิ้งปิ้งฟรีฟรีฟรี ต้องกำลังคิดว่าให้ไปเที่ยวเล่นที่แอฟริกาอยู่แน่ๆ หน้าตาฮาอยากไปฟรีชัดๆ ผู้สมัครเป็นพันๆทีมทำไมเลือกครอบครัวนี้ คือว่า เพราะทีมนี้มีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดยังไงล่ะคะ ซุบซิบซุบซิบหา โอ้โหโห ดูเหมือนจะมีเรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อย บริษัทเราไม่ได้รับสมัครไปท่องเที่ยวฟรีนะคะ แต่ไปเพื่อช่วยเหลือชาวแอฟริกาผู้ยากไร้ต่างหาก ฮะ ทุกๆ10 กิโลเมตรที่เดินทางบริษัทอาจจะให้เงิน 30,000 บาทเป็นทุนในการขุดบ่อน้ำ นี่คือหน้าที่สำคัญที่สุดของทีมค่ะ ดังนั้นถ้าคิดแค่ไปเที่ยวเล่นฟรีๆ แต่พอเจองานยากลำบากจะยกเลิกกลางคันไม่ได้นะคะ สี่ ยกเลิกอะไรกันล่ะครับตะเบะ ถ้าเป็นของฟรีต่อให้ขึ้นเขาลงห้วยตึ๋งหนืดก็ไม่ปฏิเสธ ฮึชึบเสียชีพอย่าเสียฟรี อะไรกันเนี่ย ถึงแม้บริษัทเราจะเลือกทีมที่ใช้จ่ายน้อย แต่ก็มีเรื่องที่ต้องจ่ายเองด้วยนะคะ นั่นก็คือค่าตั๋วเครื่องบิน เรื่องนั้นแค่เราใช้เซอร์วัสก็ประหยัดหัดเงินได้แล้วค่ะ สวัสดเซอร์วัสค่ะ การได้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในประเทศอื่นเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ยิ่งพักฟรีและกินฟรีก็ยิ่งดีเป็นกำลังสอง ดูเหมือนสถานการณ์จะพลิกแล้วสิ คิดว่าแค่ชอบของฟรีแต่ดูท่าจะไม่ธรรมดาซะแล้ว ถ้าอย่างนั้น ขอแต่งตั้งครอบครัวตึ๋งหนืดเป็นคณะธารน้ำใจไปแอฟริกา ยาฮู เที่ยวแอฟริกาฟรีไปกันเลย รอก่อนนะอาหารแอฟริกาทั้งหลาย โทรุจะไปหม่อมแล้ว กา ข้ารู้หลานกับปู่โหไปไม่ได้ เพราะถึงแอฟริกาจะสวยงามแต่ก็ยังไม่ปลอดภัยนะ